สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน Dragonball Xenoverse กันอีกแล้วนะครับผม <laughs> คือผมอัดไปแล้วนะ คลิปหนึ่งก็คือ part แรก แล้วพอดี มันมีปัญหาเล็กน้อยนะ ก็เลยต้องมาอัดใหม่ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ก็เดี๋ยวผม จะไปทำภารกิจไอ้นั่นใหม่อีกรอบหนึ่งก็แล้วกันเพื่อที่จะเป็นแบบว่า คือจะบอกว่ายังไงดีวะ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะครับผมเราไม่เสียเวลาเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ผมก็คือจะบอกว่า หายไปนานเลยนะครับผมก็คือช่วงนี้ก็เป็นร้อนในนะครับผมก็เป็นร้อนในอีกแล้วอ่ะ ก็มัน อยู่ดีๆมันเป็นร้อนในบ่อยมากอ่ะก็มัน แบบมันเจ็บปากมันก็พูดอะไรไม่ค่อยออกนะเราก็เลยไม่ค่อยอยากจะแคสเท่าไหร่อะไรพวกเนี้ย ครับผมก็คือ ตอนที่ผมเล่นนะครับผมคือโหมดเนื้อเรื่องของไซย่าซาก้าเป็นเนื้อเรื่องตอนที่ ลาดีฟนะครับผมมาสู้กับโงกุลนะครับเดี๋ยว คำแปลของเนื้อเรื่องนะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่ซับไว้นะให้ เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวผมจะใส่ซับไว้ให้นะครับผมข้างล่างนะครับผมนะฮะอย่างมุมล่างซ้ายนะครับผมถ้าคุณเห็นเป็นคำว่าซับนะครับอันนั้นไม่ใช่การใส่ซับนะครับผม เอาละครับไม่เสียเวลาลุยกันเลยดีกว่าครับ โอ้โห คุณเคยเห็นโคลอสเซียมไหมฮะ อันนี้ไม่ใช่นะ <laughs> ไม่ใช่โคลอสเซียม
これは終わりと始まりの書。
เดี๋ยวผมขอเงียบสักพักนึงนะครับ
宇宙の時間、
ส่วนคุณผู้ชมก็อ่านซับไปก็แล้วกันนะ
歴史の流れ、すべてが書き記された巻物です。ですが、いえ、まずはこれを見てください。魔漢光殺法！ご覧の通りです。時空が歪み、あなたの伝え聞いている歴史とは結末が変わってしまっているはずです。俺たちの手で本来の結果に戻し、歴史の改変を直さなければなりません。あなたの力で悟空さんたちを助けてあげてください。お願いします。
โอเค ไปดื่มน้ำมาแล้วครับ ก็พอช่วยแก้ร้อนในอะไรได้นิดนึงนะ ก็
最後にもう一度だけチャンスをやろう。
ก็ใกล้จะถึงเวลาเล่นแล้วนะ เดี๋ยวรอกันอีกสักพักนึงนะครับผม
俺たちの仲間になれ、カカロット。
นั่งอ่านซับกันไปก่อนนะครับ
そうすればお前もお前の息子も助けてやる。
うるせえ。俺はおめえらの仲間になんて絶対なんねえぞ。
そうか。だったらお遊びはこれまでだ。の。
お父さんをいじめるな。うわっ。
このガキ！
やめろー！
ん？なんだと？
貴様の知り合いか、孫悟空。
いや、でもよ、 <laughs> 一緒に戦ってくれるみてえだな。
เอาละครับผมได้เวลาเข้าในเรื่องหลักกันสักทีครับไม่เสียเวลาเราเริ่มกันเลย เอาท่านี้อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวนะใจเย็นนะ ใจเย็นนะ
雑魚が何人増えようが
อะไรอะไรครับอะไร
おめえ、力貸してくれんのか。
เตะดิเอาสิ ยังไงจ๊ะยังไงจ๊ะ
足を引っ張るなよ。
ปาทิ้งเอาหลบได้หลบทำไมเอากำ โถพลังหมดไอ้บ้าเอ้ย ต่อด้วยคอมโบอุ้ยปล่อยพลังปล่อยพลังอะไรจะแข่งปล่อยพลังกับเขาเหรอ แข่งปล่อยพลังกับเขาเหรอ ฮะแข่งปล่อยพลังกับเขาเหรอ ต่อด้วยปล่อยพลังอีกรอบเดี๋ยวใจเย็นๆอะไร
貴様、たった一人の兄を。
เตะ
騙されるなよ、孫悟空。
เอา ปาไปไหนอะ
そんなことをするはずがない。
เดี๋ยวใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆนะ เอาไม่วาร์ปตามอีกบ้า ต่อยต่อยต่อย เอาปาโดนบ้างไหมเนี่ยโอ้อลิส ช่วยปาโดนเถอะนั่นแหละเยี่ยม เคลียร์นะครับผมยาสระผมนั่นไม่ใช่ โอเคฮะ level up แล้วนะครับผมจาก3เป็น4ผมนั่งฟังซับกันไปอีกสักรอบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะนั่งเงียบๆไว้นะฮะไม่ไปไหน
今だ、ピッコロ、やれ。
マカンコサッポー。
ざまみやがれ。なんだったんだあいつは。
お疲れ様です。
โอเคครับก็
素晴らしい動きでした。
จบไปแล้วนะครับสำหรับในเรื่องแรกนะฮะ
とても初めてとは思えませんよ。
แม่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวจอยหายไปไหน เดี๋ยวนะโอเค
不要に歴史を変えることなく、無事
ก็ เนี่ย
歴史の改
ในเรื่องมีแค่ตามนี้ครับผม นะฮะคัมภีร์ไบเบิลนะครับผมได้ปราศจาก จอมมารเรียบร้อยแล้วนะครับจบไปแล้วนะครับผมสำหรับในเรื่องช่วงแรกนะครับผมก็ โอ้ย ก็เพลียอยู่นะ แต่ก็ไม่ค่อยได้ออกแรงอะไรเท่าไหร่เลยเนาะก็เดี๋ยว อันนี้ก็บอกไปก่อนแล้วกันอ๋อแล้วมันกดสตาร์ทไม่ติดอ๋อได้ละ เดี๋ยวอัพกันก่อนนะครับผม ปล่อยพลัง stamina basic attack strike super kick blast super เราอัพเลือดก่อนเราเน้นเลือดก่อนนะ เพื่อความนั่น เดี๋ยวโอเค ครับก็ ขอจบ EP นี้ไว้ตรงนี้เลยก็แล้วกันนะก็ ผมอาจจะเงียบไปนิดนึงนะก็ พอดีผมไม่ค่อยอยากพูดนะเพราะว่ามันเป็นร้อนในมากอ่ะเดี๋ยว แน่นอนนะคลิป2ครับเดี๋ยวจัดเต็มแน่นอนนะครับผมคลิปนี้ก็ แก้ไขความผิดพลาดนิดนึงนะครับผมจัดไปเบาๆนะครับผมก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย